สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวอั๋นบ้านนาวันนี้ พาพี่น้องมาเบิ่ง สมาชิกไหมครับควายเอาร้อยออกลูกครับโอ้ เบิ่งครับผมได้ตัวผู้ครับ ไข่ไข่ พ่อเขาเป็นมูลานิโกนะครับ นี่ครับเมียเขาสูงประมาณร้อยยี่สิบสองนี่แหละครับ ค่อยหน่อยว่าเมียเขาฟันน้ำนมอยู่ครับแต่ แบบ ถือแบบร้อย ร้อยขึ้นทับกันในน้ำนะครับก็เลยท้อง ครับผม เลยครับนี่มา ครับลูกออกมาจะเป็นดำๆนั่นจริงแล้วครับ เป็นควายลูกครึ่ง จะบ่ตาเตรียมเกียมจำนะครับเพราะพ่อเขาดำครับ ครับผม หน่องก็ต้องจะออกครับรออยู่นี่ ว่าแข็งแรงดีครับ อ่ะยิ้มยิ้มหน่อย เมียเขายังฟันเต็มตาอยู่ครับฟันยังกันในล้นนะครับแต่ทองแต่หน่อยครับ ครับ สิ่งที่รอควาย ต่อจากลูกควายก็คือ น้องควายครับกำลังอยู่อ่ะครับ ครับผม ตัวผู้ครับตัวผู้ ออก ช่วงประมาณบ่ายนี่ครับ ยังไม่ได้ถึง สองสามชั่วโมงหรอกครับ ตอนนี้กำลังยางก็ดีหาหาดูดนมครับ แม่เขาครับเลี้ยงลูกว่าเป็นว่าเป็นควายหน่อยนะครับ ครับ เดี๋ยวมันนี้พาไปเบิ่งพ่อของเขาครับผม นี่ก็คือพ่อของเขาครับผม นี่ครับตัวนี้แหล้วครับ พ่อสูงว่าร้อยเกือบร้อยหกสิบแล้วครับ แม่สูงว่าร้อยยี่สิบสองครับ นี่ครับเจ้านำโชคนี่แหล้วครับ พ่อพันธุ์ประจำฟาร์ม เรื่องกินยาครับ ช่วงนี้เขาใกล้ว่าได้ด้วยครับเพราะว่าเขากินยาเขาอยู่ห่วงเนี่ยครับ ไปเบิ่งรอบๆกันครับ นี่ครับรอบๆตัวนี้ก็เดิน ฝูงควายในฟาร์มนะครับ จะได้กินยาช่วงนี้ครับเริ่มแรงก็จะเอาเขาขวาครับ เอาอีใส่ลวด ล้อมไว้ก่อนนะครับ ลวดปล่อยไฟครับแต่ตอนนี้ก็เขาก็ชินแล้วก็คือบ่ต้องปล่อยไฟครับแค่เห็นลวดกับบ่กล้า ออกมาแล้วครับ นี่ครับ นี่ก็ลูกเจ้านำโชคกันครับ ออกได้มาอาทิตย์หนึ่งครับตัวนี้ตัวผู้กันครับ นี่ตัวผู้ครับ นี่กลับมาเบิ่งจะนำโชคอีกแล้วนะครับ นี่แหละครับผม พ่อพันธุ์ครับผม นี่ครับ เจ้านำโชคครับนี่แหละครับพ่อพันธุ์ พ่อของ เจ้าตัวเล็กเมื่อกี้ครับที่เพิ่งคลอด ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามช่องบ่าวอั๋นบ้านนาในเด้อครับ